ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Brain Restoration By Neung อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ โช๊คของ Honda Scoopy i นะครับ อาการของมันคือมีรอยรั่วนะครับจะเห็นคราบน้ำมันนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับจะเห็นว่ามันเป็นคราบน้ำมันนะครับ คราบน้ำมันเพราะมันรั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดโช๊คออกมาแล้วก็เปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ
A few moments later.
จากนั้นเราทำการถอดน็อตล้อก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการถอด น็อตยึดคาลิปเปอร์เบรกนะครับ แล้วก็น็อตยึดสายตัวนี้นะครับ จากนั้นเราจะทำการถอดน็อตยึดบังโคลนครับเบอร์10ข้างใต้นี้ครับ นี่นะครับจะเห็นเป็นเบอร์10ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเห็นชัดเจนไหมครับ โช๊คที่มันรั่วนะครับเห็นไหมครับ คราบน้ำมันทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อไปเราจะทำการถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ ถอดน็อต2ตัวนี้ครับสองข้างนะครับ ข้างละ2ตัวนะครับ เพื่อถอดโช๊คออกมานะครับ
A few moments later.
นี่หลังจากที่เราคลายน็อตออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถเอาโช๊คออกมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ สองข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ สองข้างนี้เราก็เอา น็อตออกแล้วก็เอาโช๊คออกเหมือนกันนะครับ
A few moments later.
นี่หลังจากที่ผมรื้อออกมานะครับก็จะเห็นว่า มันจะมีคราบน้ำมันรั่วอยู่นะครับ ทั้งสองต้นเลยนะครับ ต้นนี้อาจจะหนักกว่านิดนึง เดี๋ยวเรามาทำการ รื้อเลยนะครับ
A few moments later.
ผมทำให้ดูนะครับก็กดลงไปอย่างนี้ครับแล้วก็จิ้มตัวนี้แล้วก็งัดตัวนี้ออกขึ้นมานะครับ งัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยนะครับ แล้วก็ปลดออกมานะครับ นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวสปริงมันจะเด้งนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นโอลิงอยู่นะครับกันน้ำมันนะครับอันนี้คือสีของน้ำมันนะครับ10 กว่าปีนะครับคิดดู เดี๋ยวเรามาดึงสปริงออกแล้วก็เทน้ำมันดูนะครับ เดี๋ยวผมทำการดึงสปริงออกมานะครับ โอ้โหน้ำมันเป็นโคลนเลยนะครับ นี่ครับดูสีของน้ำมัน เหนียวเป็นโคลนเลยนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับตอนที่ ฝานี่มันปิดอยู่นะครับ แล้วก็เราจะจิ้มสปริงนะครับ ให้เรา อย่าไปจิ้มฝั่งที่มันเป็นเงี้ยงนี่นะครับมันจะยากนะครับ ถ้าเราจิ้มเอาเหล็กจิ้มไปฝั่งนี้มันจะยากมันจะหมุนให้เราจิ้มเข้าไปข้างหลังเนี่ยครับ จิ้มลงไปอย่างเงี้ยครับข้างนอก แล้วก็ งัดขึ้นมา จิ้มจากข้างหลังจะง่ายนะครับจิ้มตัวนี้จะยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันตัวที่2กันนะครับ โอ้โห ต้นนี้ก็ ดำไม่แพ้กันนะครับ เหลือนิดเดียวครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการ ขันน็อต หกเหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับ โดยใช้ประแจ ขนาด6 มิลนะครับ เราก็ทำการเอาเหล็กนี้ยึด ไปอย่างนี้ แล้วก็ ขันออกนะครับ ก็จะได้น็อตออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อไปอันที่2นะครับ ออกมาแล้วนะครับ
A few moments later.
จากนั้นเราก็จะมาทำการถอดออกเพื่อล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ถอดสปริงออก ก็จะประมาณนี้นะครับชุดใครชุดมันนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการฉีดน้ำยานะครับ เพื่อสลายคราบน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราล้างทิ้งสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราล้างซ้ำอีกรอบให้สะอาดแล้วก็ตากให้แห้งนะครับ หลายคนถามว่าน้ำยาในนี้คือน้ำยาอะไรนะครับ คือเป็นน้ำยาตัวนี้นะครับ Brain Restoration Engine Clean ตัวนี้นะครับ สามารถโดนมือล้างทำความสะอาดสามารถโดนผิวหนังได้นะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้ครับ
A few moments later.
จากนั้นยางเดิมตัวนี้เราก็จะงัดออกนะครับ อย่าไปงัดแบบนี้นะครับ ถ้างัดแบบนี้เหล็กตัวนี้จะเป็นรอยนะครับ ให้งัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็งัด เนี่ยนะครับ จากนั้นเรามองนะครับข้างในจะมี กิ๊บล็อกอยู่นะครับ ก็ทำการงัด เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็งัดออก อย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอามือรองไว้หน่อยนะครับ มันจะกระเด็นนะครับ นี่ครับ ครับก็จะมีซีลยางชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็งัดอย่างนี้ครับ แต่ว่าหาอะไรมารองตรงนี้นะครับ
A few moments later. A few moments later.
นี่หลังจากที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตากจนแห้งสนิทแล้วนะครับ จะเห็นว่า บางส่วนก็จะเริ่มขึ้นสนิมตรงผิวบางๆนะครับ เอามือลูบก็จะออก นะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ตรวจเช็คนะครับว่าแหวนลูกสูบยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ หักหลุดออกมาเป็นชิ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าหักก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สองตัวก็ ปกติยังไม่หักนะครับ นี่สปริงก็ โอเคยังปกตินะครับ ขนาดยังเท่ากัน สปริงนี้ก็ เรียบร้อยครับ ล้างสะอาดก็จะมีขึ้นสนิมบางๆ ก็เช็ดก็จะออกนะครับ ส่วนตัวนี้ของเดิมนะครับ ของเดิมที่เรางัดออกนะครับก็เอาทิ้งไป ไม่ใช้นะครับ อันนี้เป็นบูทกันน้ำมันข้างในนะครับพอดีว่า มันงัดไม่ออกผมก็เลยต้องเจียบากเพื่อให้ มันงัดออกง่ายขึ้นนะครับ ของเดิมทั้งคู่นะครับก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้คือ บูทกันฝุ่น ของใหม่นะครับ ที่เราสั่งมา ตัวนี้เป็นซีลน้ำมันนะครับ เป็นซีลน้ำมัน ที่เรางัดออกเมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วก็ ผมก็ใช้น้ำมันตัวนี้นะครับเป็นของ Honda นะครับ ตัวนี้ปริมาตรคือ200 cc นะครับ ใครมี บางคนอาจจะใช้ยี่ห้ออื่นที่หรูๆดีๆไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมอะ ทดลองใช้ดูก่อนถ้ามันไม่โอเคไม่ perfect เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยเปลี่ยนใหม่ละกัน นะ ปีหน้าเราก็เปลี่ยนใหม่ได้นะครับแต่ผมจะลองใช้ของ Honda ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ
A few moments later.
ผมลืมครับแกนชั้นในพอดีเอาไปตากแดดทิ้งไว้2ชิ้นนะครับ โอเคเงาเงา ที่เราขัดเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้จระบีทาบางๆตรงนี้นะครับเพื่อเวลาเราตอกเข้าไปจะได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ซีล กันน้ำมันเข้าไปนะครับ สังเกตซีลจะมี2ด้านนะครับ ด้านนี้ต้องลงไปข้างในนะครับด้านนี้ต้องอยู่ข้างนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราหาตัวช่วยกันนะครับ
A few moments later.
ก่อนที่เราจะใส่ซีลกันน้ำมันนะครับ ต้องใส่แหวนรองตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ต้องใส่แหวนรองแหวนเหล็กตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ก็ด้านที่เรียบๆใส่ลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ซีลครับ เหมือนเดิมครับ ใช้บล็อกเบอร์27ประคองแล้วก็ตอกลงไปนะครับ จะสังเกตว่ามันก็จะลงไปอยู่ตรงขอบนี้พอดีนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่กิฟล็อกตัวนี้นะครับ คลิปเราก็จะอยู่ในร่องประมาณนี้นะก็ คลิปเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ทำเหมือนกันทั้งสองตัว จากนั้นเราก็จะใส่ลูกสูบ ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ ทำการเอาสปริงตัวเล็กนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับเหมือนกัน ครับ แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับโผล่ออกมาอีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นก็ทำการใส่เข้าไปใน กระบอกนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่น็อตเข้าไปตรงนี้นะครับ สังเกตน็อตว่าจะมีแหวนทองแดงอยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ วิธีถ้าเราขันตัวนี้แล้วมันหมุนตามนะครับ ให้ดึงโช๊คออกไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ขันนะครับมันก็จะไม่หมุนตามนะครับ จากนั้นก็ล็อกได้เลยครับ แล้วก็ประกอบตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปในกระบอกสูบ โอเค จากนั้นก็ใส่เข้าไปใน กระบอกตัวนี้อีกทีนะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตพร้อมแหวนอลูมิเนียมแหวนทองแดงนะครับ ก็เทอย่างนี้ครับแล้วก็ขัน ขันให้แน่นนะครับ โอเค
A few moments later.
จากนั้นนะครับ เราก็ดันโช๊คเข้าไปให้สุดนะครับ โอเค ผมจะวัด <coughs> 5 เซนนะครับ จากปากกระบอกนะครับ5 เซน 5 เซนติเมตร โอเค ทั้งสองตัว ที่ผมวัด5เซนเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเราจะโช๊คขึ้นโช๊คลงจนกว่าอากาศจะหมด แล้วเราก็จะใส่สปริงแล้วก็เติมน้ำมันให้ได้ระดับ เท่านี้นะครับ
A few moments later.
ผมจะใช้ตัวนี้ครับเติมเข้าไปทีละ10ผมจะเติมเข้าไปอย่างละ50มิลลิลิตรก่อนนะครับ ผมก็จะทำการเติมน้ำมันใส่ตัวนี้นะครับเพราะว่าจะได้ดูดง่ายนะครับ10 มิลนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราใส่ไปครบ50 มิลแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ฝั่งนี้อีก50นะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราใส่ไปข้างละ50 มิลนะครับ เราก็จะมาโช๊คนะครับ ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ ถ้าโช๊คไวเดี๋ยวมันจะเป็นฟองอากาศนะครับ แล้วก็โช๊คข้างนี้ต่อนะครับ หมดแล้วนะครับ จากนั้น ผมก็จะใส่สปริงลงไปนะครับ เอาด้านที่ทีๆนี้ลงไปก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ทั้งสองตัวแล้วนะครับ แล้วผมจะเติมเข้าไปอีก ตอนนี้มัน ผมจะเติมไปอีก10 มิลนะครับ ตอนนี้ผมใส่เข้าไปแล้วผมก็จะโช๊คต่ออีกรอบนะครับ จนเสียงอากาศมันหมดแล้วนะครับ ต่อผมก็โช๊คตัวนี้ต่อ ตอนนี้มัน60แล้วผมจะเติมเข้าไปอีก5 มิลนะครับ ตอนนี้ผมเติมไปอีกข้างละ5 มิลนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ65 มิลก็65 ซีซีครับ สังเกตว่าไม่มีเสียงอากาศแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะกดลงสุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดลงกดลงให้สุดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาวัดดูว่าน้ำมันจะ อยู่ที่ประมาณ5มิล5เซนตรงนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะใช้ก้านธูปเนี่ยแหละครับ ในการวัดครับใช้ไฟส่อง65ก็จะอยู่ที่ ประมาณ5เซนผมวัดไว้พอดีนะครับ บางคนถามว่าอ้าวทำไมต้องใส่น้ำมันให้อยู่ประมาณนี้ทำไมไม่ใส่เต็ม ถ้าเราใส่เต็มนะครับเวลาโช๊คอัดลงสุดนะครับ เวลาโช๊คกระแทกลงสุดตัวน้ำมันจะขึ้นมาอัดกับฝาใช่ไหมครับ ก็จะทำให้ซีลแตกนะครับซีลลูกสูบข้างในลูกเล็กๆที่เราใส่เข้าไปก่อนนะครับทำให้ซีลตัวนั้นแตก เนื่องจากไม่มีอากาศให้มันหดตัวนะครับ แต่พอเราเว้นไว้ประมาณ5เซนใช่ไหมครับ พอมันเกิดกระแทกลงไปสุดเนี่ยมันยังเหลือ อากาศอยู่ที่ประมาณ5เซน ให้มีช่องว่างให้น้ำมันสามารถยืดหดตัวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปิดฝานะครับ ฝาก็ตัวนี้นะครับก็ใส่โอลิงเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่โอลิงเข้าไป นะครับเรากดลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใส่แหวนลงไปครับ ใส่ข้างหนึ่งไปก่อน เดี๋ยวนะเอาข้างหนึ่งใส่ลงไปก่อนนะครับ แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ ให้เอาฝั่งนี้ลงไปก่อนแล้วค่อยกดฝั่งนี้ลงนะครับ
A few moments later.
จากนั้นเราก็จะมาใส่ตัวยางกันฝุ่นนะครับ ก็ ใส่ลงไปเลยครับ ใช้มือกดลงไปได้เลยนะครับ แค่นี้เองครับเห็นไหมครับ เราใช้มือกดไล่ไปเนี่ยครับมันก็เข้าแล้วนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ใส่ลงไปครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่หลังจากที่เราประกอบใส่ซีลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเหมือนได้ของใหม่เลยนะครับ ความหนืดก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ โอเค นะครับ โอเค เหมือนของใหม่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ